อย่าให้น้ำเยอะเกินไป เพราะว่ามันจะแฉะและจะเน่า และอย่าให้แห้งไป เพราะว่าจะทำให้กระบวนการย่อยสลายหยุดลงนะคะ สวัสดีค่ะ แม่ผึ้งเองนะคะ จากเพจผึ้งพาพอเพียงค่ะ วันนี้เราก็จะมาอัปเดตตะกร้าปุ๋ยของเรากันนะคะ
Okay.
ตอนนี้ตะกร้าปุ๋ยที่เราทำกันในครั้งแรกเนี่ย ก็มีอายุได้ประมาณ ยี่สิบ วันแล้วนะคะ จะเห็นได้ว่าสิ่งต่างๆที่เราใส่ลงไปไม่ว่าจะเป็นเศษอาหารหรือใบไม้ ก็เริ่มย่อยหมดแล้วนะคะ ก็จะเหลือกิ่งไม้หรืออะไรใดๆที่อาจจะยังย่อยไม่หมดนะคะ ตัวปุ๋ยเองก็จะยุบไปประมาณครึ่งหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นปกติของการทำปุ๋ยหมักค่ะ เขาจะยุบลงไปประมาณนี้เลย วันนี้แม่ผึ้งก็จะมาสอนต่อในเรื่องของการดูแลตะกร้าปุ๋ยหมักนะคะ สิ่งสำคัญในการทำปุ๋ยหมักก็คือ หนึ่ง ความชื้น เราจะต้องมีการเติมน้ำให้เขาให้เขามีความชื้นอยู่ตลอดเวลานะคะ ถ้าตะกร้าปุ๋ยแห้งไป การย่อยสลายก็จะหยุดลง แต่ถ้าเราใส่น้ำมากเกินไป แฉะเกินไป ปุ๋ยของเราก็จะเน่าแล้วก็จะส่งกลิ่นเหม็นนะคะ และอย่างที่สองก็คือเรื่องของอากาศค่ะ จุลินทรีย์ที่อยู่ในตะกร้าปุ๋ยเขาต้องการออกซิเจน เพื่อช่วยในการย่อยสลายอินทรีย์วัตถุต่างๆ เพราะฉะนั้นเราจะต้องมีการจิ้มตะกร้าปุ๋ยเพื่อให้อากาศเข้าไปในตะกร้าปุ๋ยหมักได้ ช่วยให้ปุ๋ยหมักของเราย่อยสลายได้เร็วขึ้น
Okay.
ถ้าเราไม่มีการจิ้มหรือคลุกเลย ก็อาจจะย่อยได้ แต่ว่าก็อาจจะช้านะคะ ทีนี้เราก็จะมาทบทวนกันก่อนนะคะ ตอนที่เราเริ่มทำปุ๋ยหมักเนี่ย เราก็จะมีการใส่ใบไม้ลงไปตรงก้นตะกร้าเป็นชั้นแรก ใส่เศษอาหารลงไปตรงกลาง ปิดทับด้วยขี้วัว พรมน้ำบนขี้วัวให้ชื้น แล้วก็ปิดทับด้วยใบไม้แห้งอีกครั้งหนึ่ง ทุกๆวันที่มีเศษอาหาร
Okay.
เราก็จะเจาะรูตรงกลาง แล้วก็นำเศษอาหารใส่ลงไปตรงกลาง โรยทับด้วยขี้วัว รดน้ำบนขี้วัวให้ชุ่ม และปิดทับด้วยใบไม้แห้ง เป็นชั้น เป็นชั้น ทุกวัน ทุกวัน จนตะกร้าเต็ม เมื่อตะกร้าปุ๋ยเต็มแล้วนะคะ เราจะหยุดเติม ถ้ามีเศษอาหารใหม่มาเพิ่ม
Okay.
เราก็จะนำเศษอาหารไปเติมในตะกร้าใหม่ ส่วนตะกร้าที่เต็มแล้วเนี่ย เราจะยกมาตั้งอีกที่หนึ่งเพื่อดูแลเรื่องของความชื้นและอากาศให้เขานะคะ เราก็จะมีกระมังรองก่อนเนาะ แล้วเราก็วางซ้อนเข้าไปในกระมังเพื่อไม่ให้เศษปุ๋ยเศษอะไรมันร่วงหล่นพื้น เพื่อที่จะทำความสะอาดได้ง่ายนะคะ
Okay.
เราจะวางเขาไว้อย่างเงี้ยประมาณ สิบ วัน ในระยะ สิบ วันแรกเนี่ยให้เราสังเกตดูรอบๆของตะกร้ายังไม่ต้องไปเจาะอะไรลงไปตรงกลาง
Okay.
ถ้าเรารู้สึกว่ามันดูแห้งเกินไปเนี่ยสามารถพรมน้ำบริเวณด้านบนก่อนได้นะคะ เพื่อให้รักษาความชื้นของตะกร้าปุ๋ยหมัก แต่ถ้ามันไม่แห้งก็ไม่ต้องเติมก็ได้ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศในแต่ละวัน แล้วก็ที่ที่เราวางปุ๋ยไว้นะคะ ถ้าเกิดเราวางแดดส่องเยอะอาจจะแห้งก็ให้พรมน้ำนะคะ พอครบสิบวันเขาอาจจะยุบลงไปบ้าง
Okay.
แต่ว่าเราไม่ต้องเติมเศษอาหารลงไปแล้วนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะย่อยไม่เท่ากัน พอครบสิบวันเศษอาหารที่อยู่ตรงกลางก็จะย่อยเกือบทั้งหมด
Okay.
ก็จะไม่มีกลิ่นแล้ว ส่วนที่ไม่ย่อยก็คือใบไม้ที่อยู่รอบๆก็จะยังไม่ค่อยย่อย ไอ้คำว่าย่อยเนี่ยก็คือยังไม่ได้ย่อยหมด แต่ว่าความเน่าเหม็นของมันจะหมดไป พอครบสิบวันปุ๊บอาจจะไม่ต้องเป๊ะก็ได้นะคะ เราอาจจะเลือกวันที่เราว่าง อย่างน้อยขอให้มั่นใจว่าตรงกลางเนี่ยมันเริ่มย่อยแล้ว เมื่อเวลาที่เราเจาะหรือคุยขึ้นมาจะไม่มีกลิ่นเหม็นแล้วนะคะ
Okay.
เราก็จะทำการเอาไม้จิ้มแหวกตรงกลาง ดูว่าเขาแห้งไหม ถ้าแห้งเราก็เติมน้ำลงไปเลย เติมให้พอดีพอดี อย่าให้มากเกินไปนะคะ แล้วก็จิ้ม จิ้มแหวก จิ้มแหวกให้ทั่วๆ แล้วก็รมน้ำ แล้วก็จิ้มไปด้านข้าง งัดใบไม้แห้งๆ ที่อยู่รอบข้างให้ไปอยู่ตรงกลาง จิ้ม พรมน้ำ พลิก คลุก ให้มีอากาศเข้าไปในตะกร้าปุ๋ย เพื่อช่วยให้การย่อยสลายเนี่ยเป็นไปได้ด้วยดีนะคะ สมมติเรานับไปสิบวัน ครบกำหนดวันพฤหัส แต่วันพฤหัสเนี่ยปกติไม่ว่าง เราอาจจะว่างวันเสาร์ วันเสาร์เราก็ค่อยมาทำ มาเจาะรู มาพรมน้ำ โดยที่เราก็จะมาทำแบบเนี้ยทุกๆวันเสาร์จนกว่าจะครบอายุหมักไปเลยนะคะ
Okay.
เราจะมาจิ้มแหวกเติมน้ำวอแวร์อะไรกับตะกร้าปุ๋ยเนี่ยอย่างน้อยสัปดาห์ละหนึ่งครั้งนะคะ แต่ถ้าใครขยันอยากได้ปุ๋ยไวเราสามารถจิ้มได้ทุกวัน แต่อาจจะไม่ต้องเติมน้ำทุกวันนะคะ ให้ดูความชื้นในตะกร้าปุ๋ย ถ้ามันยังดูชื้นๆเราจะไม่เติมน้ำลงไปแล้วก็แค่จิ้มจิ้มอะไรของเราไป แต่ถ้าเกิดรู้สึกว่าเขาแห้งเราก็สามารถพรมน้ำได้ตลอดเวลาไม่ต้องรอครบหนึ่งสัปดาห์ก็ได้นะคะ
Okay.
ถามว่าเราจะหมักไปกี่วันถึงจะได้ปุ๋ย ถ้าขยันอยากได้ปุ๋ยเร็วๆ เราจิ้มเขาบ่อยๆ คลุกเขาทุกวัน อาจจะไม่ทุกวันแต่ว่าทำบ่อยๆ เราก็จะใช้เวลาประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ วัน นับจากวันที่เราเติมเศษอาหารครั้งสุดท้ายหรือวันที่ตะกร้าปุ๋ยเต็มแล้วนะคะ แต่ถ้าไม่รีบไม่มีเวลา แค่อยากกำจัดเศษอาหารในบ้านเฉยๆ ขอแค่มาจิ้มเขาเติมน้ำเขาสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง ก็จะใช้เวลาประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ วัน นับจากวันที่เราหยุดเติมเศษอาหารครั้งสุดท้ายหรือวันที่ตะกร้าเต็มนะคะ และเมื่อปุ๋ยครบอายุการหมัก เราก็จะมีการนำเอาปุ๋ยไปผึ่งแดด ทำให้จุลินทรีย์ที่อยู่ในตะกร้าปุ๋ยเนี่ยสงบลงก่อนนำไปใช้นะคะ
Okay.
ซึ่งเดี๋ยวจะมานำเสนอในตอนต่อไปนะคะ วันนี้แม่ผึ้งมีปุ๋ยตะกร้าหนึ่งที่อายุการหมักประมาณ สามสิบ วันได้แล้ว แต่ว่าช่วงนี้ฝนตกทุกวันเลย เราไม่ค่อยจะมีแดดที่จะเอาไปผึ่งเขา แล้วก็แม่ผึ้งอยากจะหมักเขาต่ออีกสัก เจ็ด วัน แต่ว่าตอนนี้เต็มหมดเลยค่ะ ตอนนี้มีสี่ตะกร้าเรียงกัน และยังมีที่ยังหมักอยู่อีกหนึ่งตะกร้าที่กำลังใกล้จะเต็มแล้ว แม่ผึ้งก็เลยจะเอาเขาไปใส่กระสอบ แล้วก็หมักเขาไว้ต่ออีกสักประมาณเจ็ดวัน แล้วอาจจะปล่อยให้เขาแห้งในกระสอบเลยก็ได้นะคะ บ้านไหนที่มีพื้นที่จำกัดเนี่ยสามารถใช้วิธีนี้ได้ค่ะ อันนี้ก็เป็นปุ๋ยตะกร้าที่บอกนะคะ อายุประมาณ สามสิบ วัน เขาก็เริ่มย่อยแบบนี้ละ อันนี้เป็นกระสอบที่ซื้อดินมา แล้วก็เอามาใช้ต่อได้เลยเราก็จะนำกระสอบปุ๋ยมาวางไว้ในที่ร่ม แต่ว่าอากาศถ่ายเทหน่อยนะคะ แล้วก็เปิดปากถุงไว้ แบบนี้
Okay.
อันนี้ก็เป็นปุ๋ยที่อยู่ในกระสอบมาแล้ว เจ็ด วันนะคะ จะเห็นว่าเขามีความละเอียดย่อยลงไปอีกนิดนึงนะคะ เราสามารถหยิบปุ๋ยที่อยู่ด้านบนเนี่ย ที่เขาค่อนข้างแห้งและหมาดดีแล้ว ก็คือจับออกมาแล้วไม่ติดกันเป็นก้อนแบบนี้ไปใช้ได้เลย แต่ถ้าเกิดว่ายังชื้นอยู่มาก แนะนำให้เอาไปผึ่งแดดก่อนนำไปใช้นะคะ
Okay.
ยังไงเรื่องการตากปุ๋ยและการนำปุ๋ยไปใช้ แม่ผึ้งจะมาสาธิตกับตะกร้าปุ๋ยที่เราทำด้วยกันมาตั้งแต่ครั้งแรก ให้ดูอย่างละเอียดอีกครั้งในตอนหน้านะคะ
Okay.
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ผึ้งด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ